จังเจ้านี่มักเป็นของข้อเด้เนาะ ฮะ ข่อยก็ส่วนในปูม่านข่อยสิไป2 ต่อ 2
บ่
เจ้านี่มักเป็นของข้อเนาะเมื่อวานยังบ่เข็ดอีกบ่
บ่เข็ด
เจ้ายังออกหนาเขา
กัน กันย่าบ่ทันสวัสดี
ฮะ
สวัสดีนะแม่
สวัสดีนะแม่
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ข่อยสิไป2 ต่อ 2กับไอ้ปุ๊อ่ะ
โอ้ยกันไปนะ
เมื่อวานนี่เพิ่นก็สิไป2 ต่อ 2เจ้าก็แล่น้ำก้น
เอาให้กันไปน้ำแน่เฮ้ย
ตัวคอยไปขา
ให้กันไปน้ำแน่เฮ้ย
ว่าสิเอา น้องอ่ำไปมกป่าอยู่ ไอ้บักมืดไถกบ
บ่
เออ
โอ้ย
เจ้าละมาน้ำก้น
คนกับหู้เบิดละติ
ป้ามันถือกล้องมันมาท่าอยู่บักเสือชมนะ
เอาไปเอากล้องลูกชายจะมาเด้อ
มันอยู่ใสเกือบกล่องมันบัดนี้ ถ่ายให้มันแน่นั่น มันยังบ่ได้สักคลิปอยู่นั่น
มาตัวลูกชายเจ้า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าซีกกอกนะคะ
แต่เหมือนเห็นมันถือมาอยู่เด้
พูดแล้ว
คลิปนี้ก็
กล้องไม่ใช่ครับ
ช่วยดูคลิปให้ย่าด้วยนะคะ อย่างน้อยก็4-5 นาทีนะคะท่านผู้ชม อันไหนอยู่นะ
ไปเอาคนนั้นแล้วลูกชายเจ้าน่ะ
ถ้าได้มันมาอยู่นั่นนะ
เออเราไปเอาตัว ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ตอนมืดที่บ้านไทยไถนานะครับ เอาให้แม่ตัวท้ายให้แล้วไปเอาไปเอา
สิเลอกองสิเลอกอง
ไปเอาไปเอาเขานะไปเอา
โอ้ยขี้ฝุ่น เอาสิเลอมันบ้านี่เอา
เอา
เอา
ไม่ใช่อันนี้นะ
เอากระเอ็ดไม่เป็น มันหอมไปเยอะเฮาแล้วเนาะมันถ่ายหลายรอบมา
เอา ไปถ่ายลูกเจ้าบัดนี้
ถางหญ้า
โอ้กี่ขั้นถางหญ้าแล้วก็ได้ไถได้เนาะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มีอะไร แค่ถางหญ้า หญ้าไปนอนลงให้เพื่อนไถ ถางหญ้าเนาะ
เอาหญ้าออกไป
<laughs>
เอาหญ้า
ย่าออกไป
เอาหญ้าออกไป
เอาย่าออกไปบ่ป้า ออกไปจังได้เอาจิโกไม่ถ่ายเหรอถ่ายแม่
ครับผม
เอาอ่อนซ้อนหญ้าอีกอันนี้ก็
นี่แหละที่เป็นปุ๋ยซันดีที่เราจะได้ ทำให้ดอกไม้สวย หญ้านี่แหละ
ไม่ได้จ้ะโอ้ยซักหญ้าเนาะแค้วก็ไม่ดีเนาะ
ไปตัดกินโลดไผ่พันหาม
อยากแต่ว่าคงจะกินไม่ได้
ตัดไปกินโลดอ้อยดำยามนี้มันหวานเถอะได้ ใครฟันเหลืองน่ะกินอ้อยเลยจะได้ฟันขาว
ฮะ จริงเหรอ
จริง
โอ้
กินเลย
เขาบอกว่าฟันเหลืองกินอ้อยแล้วฟันจะขาว
หนูใส่ฟันปลอมหนูกินไม่ได้
ใช่
อืม
เห็นไหมให้หนูเปิดเผยจนได้
อืม
เดี๋ยว
ตอนแรกหนูก็เป็นความลับอยู่เป็นพี่แอนนั่นแหละไม่หนูเปิดเผย
อืม
เปิดเผยแล้วปุ๊ใส่ฟันปลอมไหนดูสิขอดึงหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวมันรู้
ไหนดูจริงหรือเปล่าไหนดูสิ
เดี๋ยวขี้
ไหน
ป้าดาชอบป้าดาชอบกินอ้อยกินโลดฟันจะได้ขาว
โอ้บาปอ่ะ
อ้าวบาทนี้มันคือไปถ่ายยุทธพูน
พอดีหญ้าเยอะ
ปลาดินเก่งยิ่งได้อีก ตอนนั้นมันเป็นขี้ตมเนาะท่านแต่ว่า
อืมตอนนั้นน่ะถ่ายทั้งพี่น่ะนี่มันเป็นขี้ตัวมันถ่ายไม่ได้
พี่เสือเกิดเรื่องแล้ว เอายาออกเอายาออก
<laughs> เอาหญ้าออกแล้ว เอาไปแล้วประดาสีชมพูอ่องตอง <laughs> ประดาสีชมพูอ่องตอง ระวังรถเด้อ
ไปทำอะไรตรงนั้น
มันไว้ใจไม่ได้ ไม่อยากหันหลังให้ใครแล้วมันไว้ใจไม่ได้
ทำอะไรตรงนั้น
<laughs>
สองคน
ระวังดีๆเด้อแตนอยู่ในป่านะก็เยอะเด้อ มันมีแตนนะ
อ๋อถ้าเจอแตนเราก็จะได้คลิปเด็ดได้ย่าเอ้ย
เออ
เออ แตนตอดชิดอะไรอย่างงี้ ชิดจะวิ่งหนีไหวไหม
มันมีแตนแล้ววิ่งเข้าไปเอาด้านใน อันนี้ก็เป็นโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งนะคะ ของ เอ้าผู้สองมันคือมืดแท้ ผู้ สองมันคือมืดแท้นี่
ไหน
มันยังอยู่บ่
ยากเร็ว
เบ้อ ผู้มาเบิ่งดูนี่
มันน่าจะดับไปเฉยๆแต่น่าจะ
มันได้ไหมนี่มันเป็นได้ไหมได้อยู่บ่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ผมจะออกไปปลูกดีนะครับผม
นี่เป็นโครงการของ ลุงช่างนะคะ ให้เบามืดมาถ่ายตรงหน้านะคะ แล้วก็ถ่ายแล้วก็ปั่น แล้วก็ดินดำมาลง แล้วก็จะปลูกเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นดอกไม้ที่ป่าดอกไม้ที่ ปีที่แล้วก็เป็นดอกคันตะวันเนาะแต่มันไม่สำเร็จเท่าไหร่ ปีนี้ก็จะเป็นดอกคอสมอส
เหลือ ลุงช่างให้ย้ายด่วน
ให้ยาย่าออก
อ้างอะไรเรา
อ้าวบัดนี้โทรศัพท์คอยดังคอยสิแทบให้คอยบัดนี้ อ่ะ
ก็ถางออกสิ
เอาหน่อมันไปแกงเลยป้าดา ป้าดาป้าดา แกงหน่ออ้อยเลย ลำมันก็เราก็เอาไปกิน แต่ไม่ต้องตัดเราเอาไว้ใส่กองอันนั้น เอาไว้ใส่เอาไว้ตัดใส่กองอันสลองปูน่ะนะเรามัดใส่อันนั้นน่ะต้นอ้อยต้นกล้วย อย่าเพิ่งตัดเถอะเอาไว้ใส่อัน ประดับ
เจ้าก็มาเฮ็ดเอาจัดการเอาส่วนตัว
แล้วเราจะการ
หญ้ายุ่งสิก็ไม่เฮ็ดให้มันเรียบร้อยต้นน่ะต้นกระดอกกระดาษก็เฮ็ดให้มันเรียบร้อย มันบอกแต่ก็เจ้าแต่ก็เจ้าเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ไม่เฮ็ดซอยกันนะแม่
ไป หน้าที่ของย่าก็อีกอันนึง
บ่มันไปใส่กติแลนน้ำก็เจ้าแต่ไปกอข้ออยู่หัน
กันเป็นขอโคโค่ไว้ เมื่อวานนี่
คอยกระสวนไอ้ปูมา2 ต่อ 2เมื่อวานก็แล่นน้ำก้นเพิ่น
เออ
เออ
<laughs>
ว้าวแห้งเลย
กันย่างน้ำหนาผู้สูปันย่างน้ำหลังกัน
ข่อยต้วนหูดีคักขนาดข่อยต้วนปูปลาเข้าไปหาไทยคลิปบักเมือดปะ
กัน อ่า
บ่ท่านไหนได้ยางน้ำหนาเขาเร็วๆนะปูเนาะ
อือฮึ
ข่อยสิมากัน2 ต่อ 2แม่ เออ
<laughs> ว่าวหยังกัน
เมื่อวานก็คือกันเพิ่นสิไปหาเปี้ยเพิ่น 2 ต่อ
ว่าวหยังกันว่าวหยังกันเกรงใจผู้เจ้าของปูในเด้อ
2 คือกัน
เจ้าของปู
ใช่เจ้าของปัว
<laughs>
โอ้พ่อใหญ่ไพ่ฮะ
เออพ่อใหญ่ไพ่นั่นล่ะ
ข่อยจะมาถ่ายคลิปนี่แหม่
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ค่อยไม่ได้ไปที่ละโหฐานหรือที่รับตาคนเด็ก ถึงจะไปกัน2 ต่อ 2
ถึงว่าไอ้ปูจะเป็นลูกน้องก็ไม่ใช่ว่าให้ไปได้ทุกที่นะ
ก็ไปนี่ก็อยู่ในที่สว่างแจ้งโล่งโจ้งอยู่
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แดดจ้าแดดเปรี้ยงๆอยู่
ฝากดูคลิปแม่ย่าที่กก
เจ้าคือเจ้าสิมีปัญหากับข่อยบ่คือเจ้าสิมีปัญหากับข่อยบ่ฮะ ฮะ
เดี๋ยวกัน
ค่อยมานี่ก็มีบ่าวมืดอยู่นะ
โฆษณาขายขี้ขายสบู่ก่อน ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ สินค้าของ TP Skin นะคะ โกโก้นะคะครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ สบู่ฮันนี่โซฟนะคะ แล้วก็ TP นะคะครีมกันแดด TP โกโก้ TP กาแฟ TP คอลลาเจน TP นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีค่ะ